เหรียญเจริญพร100 ปี หลวงปู่แย้ม วัดสามง่าม จ.นครปฐม จัดสร้างขึ้นปี 2557 นะครับ เป็นเหรียญที่ทำขึ้นฉลองอายุของหลวงปู่แย้ม มีอายุครบ 100 ปี ลักษณะของเหรียญด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แย้มครึ่งองค์ ด้านบนมีคำว่าเจริญพร ใต้ลงมาจะมีคำว่าหลวงปู่แย้มนะครับ นี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังของเหรียญจะบอกอายุ 100 ปีเป็นเลขไทยนะครับ ตรงกลางจะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่แย้ม ด้านข้างจะมีคำว่า นครปฐม ใต้ลงมาสุดนะครับ จะมีคำว่า วัดสามง่าม มาดูจำนวนการจัดสร้างกัน เนื้อทองคำจำนวนการจัดสร้าง 119 เหรียญ จะมีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยนะครับ เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้าง 3,000 เหรียญ มีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยเหมือนกันนะครับ เนื้อนวโลหะ จัดสร้าง 5,000 เหรียญ มีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทย เหมือนกับเนื้อทองคำและก็เนื้อเงินนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงจัดสร้าง 20,000 เหรียญนะครับ ที่เราชมอยู่นี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่จำนวนการจัดสร้าง 20,000 เหรียญ เนื้อทองแดงจะต่อโค้ดนะครับ โค้ดจะเป็นสามง่าม ถือเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์อีกรุ่นของหลวงปู่แย้มนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องอวดของขลังชาแนล